เจ็บมากเลย ข้าต้องการท่าน เราควรรออยู่ที่นี่หรือเปล่านะ ฉันคิดว่ามันไม่เหมาะสมมากเลย
ข้าไม่คิดว่าเรื่องจะออกมาเป็นแบบนี้ ไม่มีทางที่เราจะไปจากที่นี่ได้
ไอ้ฉันไม่ได้อยากเห็นของพวกนี้นะ ทั้งหมดเป็นความผิดของหลิงซิงเซียวคนเดียวเลย
ทำไมนางถึงได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ฮะ เธอห้ามฉันไม่ให้ดูไม่ได้หรอกนะ เธอก็ยังดูอยู่เลยนี่นา แบบนี้ไม่ยุติธรรมนะ
อย่าดื้อสิ เจ้าไม่ควรดูของพวกนี้นะ
เอาล่ะ ฉันอายเกินไปที่จะดูพวกเขาตรงๆอยู่แล้ว ถ้าฉันแค่ฟังพวกเขาโดยไม่ดู มันกลับยิ่งยั่วยุขึ้นมากไปอีก
นางนั่งนิ่งสนิทไม่กระพริบตาเลย ข้ารู้ดีว่านางแอบฟังพวกเขาอยู่
ทำไมเธอถึงจ้องฉันแบบนั้นล่ะ เธอทำให้ฉันหน้าแดงนะ
หลับตาของเจ้าไปเลยนะ
เขาโกงนี่นา ก่อนอื่นก็บอกให้ฉันหลับตา ตอนนี้เขาก็เอามือปิดหูฉันด้วย ฉันจึงไม่ได้ยินอะไรเลย ฉันต้องยอมรับว่าพลังวิญญาณของหลิงซิงเซียวทำให้รู้สึกดีมากเลย มันเย็นสบายมาก หูของเขาแดง แต่เขายังพยายามเทศนาฉันอยู่ฮะเขาไร้เดียงสาจริงๆ ฉันอาจรู้เรื่องพวกนี้มากกว่าเขาด้วยซ้ำนะ ขอบคุณท่านเทพ การเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศทำให้เราหนีออกมาได้ ข้าแทบจะหายใจไม่ออกเพราะกลั้นหายใจอยู่นานเลย ดูเหมือนว่าหลิงซิงเซียวยังคงรู้สึกอึดอัดอยู่ ฉันคิดว่าฉันควรเกรงใจและทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงบ้าง ทุกคนในหกอาณาจักรต่างรู้ดีว่ามังกรเป็นนักรบที่ทรงพลัง พวกเจ้าคงมีความอดทนที่เหลือเชื่อเหมือนกันใช่ไหมะท้ายที่สุดแล้วก็ต้องใช้เวลานานขนาดนี้ในการทำให้พิษหมดฤทธิ์ด้วย ทำไมเหรอ
เจ้าเป็นผู้หญิงและไม่ควรพูดเช่นนี้นะ
ก็ได้ แต่ว่าทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นั่นล่ะ
ข้ากำลังตามหาเจ้าอยู่ ตอนที่ข้ารู้สึกถึงพลังปีศาจที่แผ่วเบา มันดึงดูดความสนใจของข้า ข้าจึงหยุด
พลังปีศาจอย่างนั้นเหรอ ฮะ นานมากแล้ว จนฉันแทบจะลืมเนื้อเรื่องของนิยายต้นฉบับที่ฉันได้อ่านผ่านๆเมื่อตอนนั้นไปแล้วเลย นอกจากนี้เหตุการณ์ในเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปแตกต่างออกไปเล็กน้อย และฉันไม่แน่ใจว่าพลังปีศาจเหล่านั้นมาจากใคร แต่ฉันจำได้ว่าหลิงฉงยู่เป็นลูกครึ่งปีศาจ ดังนั้นเป็นไปได้ไหมว่า
มีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ข้ายังไม่แน่ใจ ข้าไม่อยากกล่าวหาใคร ดังนั้นข้าจะสังเกตและบอกเจ้าอีกในไม่กี่วันนะ
ก็ได้ เจ้าเหนื่อยหรือไม่
ไม่นะ ข้าก็แค่ ฉันก็แค่กังวลว่าบอสใหญ่คนสุดท้ายที่นี่จะลืมนางเอกไม่ได้ เพราะยังไงเขาก็ต้องรวบรวมกองทัพนับล้านเพื่อฆ่าพระเอกและชนะใจเธอในอนาคต เจ้าไม่สนใจ เกี่ยวกับสิ่งที่หลิงชงยี่พี่ชายของเจ้าทำเมื่อกี้นี้เหรอ
หลิงชงยี่เอาเปรียบนางโดยละเมิดจรรยาบรรณของนักรบ ข้าคงหยุดเขาไปแล้วถ้าหากว่าพวกเขาไม่ใช่คนรักกัน
เจ้าไม่เป็นไรนะ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงนี่นา ฉันอยากถามว่าเธอรู้สึกยังไง ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันควรเข้าเรื่องเลยดีกว่า เออ แล้วหยุนเมิ่งหานล่ะ คืนนี้พระจันทร์สวยจังเลยนะ ข้าแค่อยากรู้ว่าตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง เพราะยังไงเราก็เป็นเพื่อนร่วมกลุ่มเดียวกัน
ข้ามักจะเกลียดเมื่อคนอื่นละเมิดความเป็นส่วนตัวของข้า แต่ทำไมข้าถึงเห็นด้วยกับเรื่องนี้ในเมื่อนางเป็นคนถามนะ ข้าได้ล้างมือจากความสัมพันธ์ของพวกเขาไปนานแล้ว ทุกคนมีลำดับความสำคัญของตัวเอง และข้าไม่โทษนางที่หันหลังให้ข้าในวันแห่งการพิจารณาคดีสายฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์นั่น แต่เพราะอย่างนั้นก็เลยถือว่าเราเสมอกัน ข้าไม่ติดหนี้นางสำหรับครั้งเดียวที่นางให้ยาข้าอีกต่อไป
ขอบคุณพระเจ้า ดูเหมือนว่าหลิงซิงเซียวจะไม่มีความรู้สึกรักหยุนเมิ่งหานอีกต่อไปแล้ว ตราบใดที่หลิงซิงเซียวไม่ขวางทางฉัน สิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้ก็คือ ให้แน่ใจว่าตัวเอกทั้งสองจะไม่ใช้วิชาต้องห้าม
เจ้าดูเหมือนจะกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกของข้ามาเสมอเลยนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่จริงๆนะ ข้าขอให้เจ้าปกป้องข้ามาเป็นเวลาพันปีไม่ใช่เหรอ พอคิดดูอีกทีข้าก็รู้สึกว่ามันดูใจร้ายมาก ท้ายที่สุดแล้วเจ้าก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง ข้าคงจะน่าเกลียดมาก ถ้าข้ามาขวางกั้นความรักของเจ้า
เจ้าเปล่าสักหน่อย
ฮะ ทำไมล่ะ
ไม่มีใครแล้ว ดังนั้นเจ้าไม่ต้องขัดขวางอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่ตั้งใจเติบโต เจ้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องใดอีกแล้ว
เจ้ายังคงปฏิบัติกับข้าเหมือนเด็กอยู่เลย ที่ข้าพูดแบบนี้ก็เพื่อตัวเจ้าเองนะ เจ้ารู้ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้มีโอกาสสูงมากที่เจ้าจะอยู่คนเดียวตลอดไปนะ
แล้วจะมีอะไรผิดกับการอุทิศชีวิตที่เหลือให้กับการฝึกฝน โดยปราศจากพันธนาการที่ไม่จำเป็น ในทางกลับกัน เจ้ายังเด็กเกินไปที่จะคิดเรื่องความรักและความสัมพันธ์ เจ้าควรเน้นในสิ่งที่สำคัญจริงๆนะ
เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้าไม่ต้องการโชคในเรื่องของความรักใช่ไหม
ไม่ ข้าไม่ต้องการ
เฮ้ยเอาอีกแล้วนะ เจ้าพูดถูก สิ่งสวยงามทั้งหลายล้วนเปราะบาง เจ้าจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น เมื่อเจ้าไม่รู้เรื่องความรักหรือความสัมพันธ์เลย
ข้าก็อาศัยอยู่ในโลกนี้เหมือนกัน แน่นอนว่าข้ารู้จักเกี่ยวกับความรัก
อย่าขยับนะ มีกลีบดอกไม้อยู่ในผมของเจ้าด้วย ถ้าว่ากันจริงๆแล้ว ชุดของข้ามีกลีบดอกไม้บานยามค่ำคืนปกคลุมอยู่หลังจากที่เราเดินเล่น ทำไมเสื้อผ้าของเจ้าถึงไม่มีกลีบดอกไม้เลยล่ะ
เพราะว่าข้ามีนิสัยเคร่งครัดในการส่งพลังวิญญาณของข้าไปรอบตัวข้า สิ่งของเช่นใบไม้และดอกไม้จะไม่มีวันตกลงบนเสื้อผ้าของข้าได้
แล้วทำไมเจ้าถึงมีกลีบดอกไม้อยู่บนผมได้ล่ะ เจ้ารู้ไหม ช่างเถอะนะ เราควรมุ่งความสนใจไปที่การหาโจจี้ป๋ายและเย่ซีหนาน เพื่อที่เราจะได้ตามหาอสูรผู้กลืนวิญญาณต่อ
ใช่แล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ บางทีข้าอาจจะลืมส่งพลังวิญญาณของข้าในขณะที่กลีบดอกไม้ร่วงหล่นก็ได้ นั่นใครนะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ดูเหมือนเจ้ากำลังสนุกอยู่เลยนะ คุณชายใหญ่แห่งภูเขาจง ข้าไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเนี่ย มีปีศาจชั้นต่ำสามตนคอยสอดส่องพวกเราอยู่ หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ทำไมปีศาจอย่างพวกเจ้าถึงมาอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามของโลกอมตะแห่งนี้ล่ะ ข้าสามารถเรียกคนอื่นๆมาที่นี่เพื่อฆ่าพวกเจ้าได้ด้วยการเรียกเพียงครั้งเดียว แล้วผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเจ้าล่ะ เจ้ารู้ไหม ถ้าเจ้าเรียกคนอื่นมา พวกเขาก็จะเห็นร่างเปลือยเปล่าของนางชัดเจนเลยล่ะ ข้าได้ยินมาว่าพวกเซียนนั้นค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงและศักดิ์ศรี ถ้าพวกเขาเห็นนาง นางคงไม่มีวันลืมมันได้หรอก จริงไหม พวกปีศาจทั้งสามตนนี้กำลังพยายามยั่วยุข้าอยู่ ข้าไม่อาจหลงเชื่อคำเยาะเย้ยของพวกมันได้ ข้าไม่คิดว่าที่พวกเจ้ามาแสดงตนก็เพียงเพื่อจะทำให้ข้าโกรธเท่านั้นหรอกนะ พวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่ เจ้าไม่ได้เป็นเซียนจริงๆ แล้วทำไมเจ้าถึงต้องทนอยู่กับกฎเกณฑ์อันน่าซื่อใจคดของพวกเขาด้วยล่ะ เจ้าไม่รู้สึกไร้พลังบ้างหรือตอนที่เจ้าฝึกฝนวิชานะ เจ้าไม่รู้สึกกดดันบ้างหรือไง เมื่อเจ้าทำตามกฎแห่งการงดเว้นเหล่านั้นนะนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะตั้งแต่แรกเจ้าก็ไม่เคยเป็นเซียน และเจ้าไม่ได้รับอะไรเลยจากการฝึกฝนวิชาของพวกเขา เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเจ้าด้อยกว่าหลิงซิงเซียวในเรื่องความสามารถหรือความพยายามนะ ไม่เลย ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างพวกเจ้าสองคนก็คือ เขาเป็นมังกรเลือดบริสุทธิ์ เขาอาศัยข้อได้เปรียบทางสายเลือดของเขา แต่ทุกคนเรียกเขาว่าอัจฉริยะ เพราะเรื่องนี้เจ้าพอใจที่จะเล่นแบบนี้กับเขาไปตลอดชีวิตจริงๆหรือไง พอได้แล้ว ข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกเจ้าต้องการอะไร ถ้าเจ้าพยายามล่อลวงข้าด้วยคำโกหก เจ้าก็เลิกคิดไปได้เลย สิ่งเหล่านี้เป็นแค่เรื่องโกหกหรือไม่ ข้าแน่ใจว่าเจ้ารู้คำตอบอยู่แล้ว คุณชายใหญ่หลิง จงทำตามความปรารถนาโดยกำเนิดของเจ้า และกลับสู่เผ่ามารซะเถิด พวกเราเผ่ามารไม่สนใจว่าเจ้าเป็นใครหรือมาจากไหน เราเชื่อในการอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ที่ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างยุติธรรมและเป็นอิสระ โลกของมารคือที่ที่เจ้าอยู่โดยแท้จริง เข้าร่วมเผ่ามารนั่นคือที่ที่เจ้าอยู่จริงๆ มารจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าปรารถนาให้ หุบปากซะ ข้าคือเทพเซียนแห่งอนาคตของภูเขาจง ข้าได้รับการยอมรับจากพ่อแม่ และการสนับสนุนจากลูกศิษย์คนอื่นๆ อนาคตของข้าสดใส ด้วยชื่อเสียงและอำนาจในมือของข้า เหตุใดข้าจึงต้องเสียสละโอกาสเช่นนี้ เพื่อเริ่มต้นจากศูนย์ในโลกมารด้วย เจ้ามีเลือดปีศาจอยู่ในกาย ไม่ว่าเจ้าจะภักดีต่อภูเขาจงมากเพียงใด ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรเพื่อพวกเขา พวกเขาจะไม่มีวันไว้วางใจเจ้าอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้หลิงซิงเซียวดูเหมือนจะไม่สนใจอำนาจ แต่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเขาจะมอบทุกอย่างให้กับเจ้า ผู้ชนะจะได้ทุกอย่าง เมื่อหลิงซิงเซียวได้เป็นปรมาจารย์ของภูเขาจง เจ้าคิดว่าเขาจะทำอะไรกับเจ้า และแม่ผู้ให้กำเนิดของเจ้าล่ะ ผู้ชนะจะได้ทุกอย่างอย่างนั้นเหรอ ตัวเร่งปฏิกิริยามารถูกกำหนดไว้แล้ว ตอนนี้เราเพียงแค่ต้องดูจากข้างสนามและรับรางวัลเท่านั้น
ฉงยื่ฉงยื่
ใจเย็นๆนะ ข้าหาน้ำให้เจ้าเจอแล้ว มีทะเลสาบให้ล้างตัวด้วยนะ
มีบางอย่างที่รู้สึกเหมือนอยู่นอกเหนือขอบเขตของเรา พลังงานวิญญาณของโลกนั้นไม่แน่นอนอย่างมาก และมีพลังวิญญาณไฟในสายลมอีกด้วย
ระวังไว้ด้วยนะ ภูมิประเทศอาจเปลี่ยนแปลงไปตามการคำนวณของข้า ไฟเป็นธาตุหลักและดินเป็นตัวรองรับในขณะที่ไม้ไม่แข็งแรง นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลกระทบต่อทิศตะวันออกเฉียงใต้ถึง20%
ตอนนี้พลังวิญญาณแห่งไฟกำลังแข็งแกร่งขึ้นทิศทางไหนกันนะ
ทิศเหนือ
งั้นมันก็จะมาจากทางเหนือไปทางตะวันออกเล็กน้อย
ข้านึกว่าเจ้าจะบอกว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับค่ายกลซะอีก แล้วเหตุใดเจ้าจึงแอบเรียนรู้วิชาอ่านค่ายกลมิติโดยไม่บอกข้าล่ะ
ข้าไม่เข้าใจเรื่องการสร้างค่ายกลเลย ข้าสาบานได้ ข้าแค่กำลังอ่านพลังวิญญาณเท่านั้น โปรดให้ข้าอธิบายด้วย
ฮะผู้หญิงก็เต็มไปด้วยคำโกหกแบบนี้ล่ะนะ เจ้ามันโกงตัวจริงเลย ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ข้ามองเห็นทุกอย่างแล้ว จากนี้ไปเราจะผ่านมันไปได้
มันเป็นการเข้าใจผิดจริงๆนะ ข้าขออธิบายหน่อยสิ บิ๊กบอสสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฉันรอคำสั่งของเขาอยู่นะ
การสร้างมิติใหม่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เตรียมตัวให้พร้อม
รับทราบ ทำไมมันถึงยังไม่เปลี่ยนล่ะ หลิงซิงเซียวพูดเหมือนกับว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปในวินาทีถัดไปอย่างนั้นล่ะ